แต่ที่รู้ สิ่งหนึ่งไม่เคยลบเลือนจากใจทำไมไม่รู้
ถือเป็นการโคจรมาเจอกันอย่างลงตัวที่สุดเลยล่ะค่ะของสองนักดนตรีคุณภาพทั้งเบลสุพลในฐานะโปรดิวเซอร์และทอมอิศราจับมือสร้างสรรค์ผลงานเพลงใหม่กับโลกของฉันหยุดหมุนตั้งแต่ได้พบเธอ
ความรักที่ฉันมีให้เธอ นั้นไม่เคยเปลี่ยนเล ย
ที่ถูกนำไปใช้ในละครพิษรักรอยอดีต ซึ่งนี่ถือเป็นการทำงานเพลงละครครั้งแรกของเบลสุพลโดยเขียนเพลงแทนใจของพระเอกที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่หัวใจก็ยังมั่นคงต่อผู้หญิงเพียงคนเดียว
ก็ไม่เคยทำเพลงละคร ไม่เคย produce เพลงละครมาก่อน นี่ก็ถือว่าเป็นเพลงแรกครับ เพลงนี้ชื่อว่าโลกของฉันหยุดหมุนตั้งแต่ได้พบเธอครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว message ของเพลงนี้มันคือความรู้สึกของพระเอกที่ตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอนางเอกเนี่ยความรู้สึกของเขาไม่เคยเปลี่ยนเลย มันก็เหมือนโลกของเขาเนี่ยมันหยุด ตั้งแต่ตอนที่เจอละ
แต่ที่รู้ สิ่งหนึ่งไม่เคยลบเลือนจากใจทำไมไม่รู้
จะว่ายากก็ไม่ยากเพราะว่ามันมีโจทย์ชัดมาอยู่แล้ว เรียกว่ามาเกลาใหม่ให้พอมันเป็นเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยมันยังกลมเป็นเพลงรัก ที่มัน ฟังในละครก็อิน แล้วก็คือ ฟัง แยกออกไปละครจบไปแล้ว เพลงนี้ก็ยังสามารถที่จะเป็นเพลงเพลงหนึ่งที่เขาคนฟังก็สามารถไปเชื่อมโยงกับประสบการณ์ความรักของตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเธอล่ะยังรู้สึกเหมือนเดิมอยู่ไหม
ก็จริงๆแล้วพี่เบลอยากให้ลองเป็นตัวเองเลยอะไรแบบนี้ครับก็พยายามเป็นตัวเองแต่ว่าก็ในที่นี้ก็คือให้พี่เบลช่วยไกด์ให้ด้วยรู้สึกว่า มีความน้อยใจในนั้นนิดนึงมันก็แบบไม่ถึงกับแบบเศร้าฟูมฟายนะแต่เป็นเพลงที่มันแบบว่าน้อยใจแล้วก็อยากจะถามเขาคนนั้นว่าเขายังรู้สึกเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่ายังจำฉันได้หรือเปล่าความรู้สึกยัง มีให้กันแบบเดิมอยู่ไหม
วันเวลาเปลี่ยนใจเธอแล้วหรือเปล่าเธอยังเป็นคนเดิมใช่ไหม ไม่รู้วันนี้ว่าใจเธอเป็นของฉันหรือใคร แต่ใจฉันยังเป็นของเธอ
เราก็ต้องจินตนาการครับอย่างผมก็พยายามจะแบบว่าเวลาร้องก็ทำให้ตัวมันเล็กเล็กเล็กที่สุดเพราะเรารู้สึกว่าแบบว่า เราแบบโอ้ยเหลือตัวเท่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงกับบีบเค้นขนาดนั้นแต่ให้รู้สึกว่าน้อยใจนะอยากให้รู้
แล้วเธอล่ะยังรู้สึกเหมือนเดิมอยู่ไหม แล้วเธอล่ะตอนนี้คิดถึงฉันอยู่ไหม วันเวลาเปลี่ยน ใจเธอแล้วหรือเปล่าเธอยังเป็นคนเดิมใช่ไหม
นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอ ต่อให้อะไรผ่านไปสักเท่าไหร่ ก็ไม่มีใครสามารถแทนที่เธอได้ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามฟังเพลงโลกของฉันหยุดหมุนตั้งแต่ได้พบเธอแบบเต็มๆแล้วทาง YouTube วัน31 และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ละครพิษรักรอยอดีต ทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา 20:00 นทางช่องวัน31 ค่ะ
คุณนิสานี่อำมหิตเหมือนกันนะคะเนี่ย